สวัสดีครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ ก็พอดีคลิปนี้ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องลิ้นชัก ซึ่งจะเป็นลิ้นชักแบบ อ่ารางลูกล้อแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรางแบบเบสิกเลยก็ว่าได้นะครับ คนที่ทำลิ้นชักเนี่ยจะต้องผ่านผ่านตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วค่อยไปถึงรางลูกปืนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เราเรียกว่ารางลูกล้อ เพราะนั้นรางลูกล้อเนี่ย อ่าเวลาใส่เนี่ยมันจะไม่เหมือนลูกปืน ลูกปืนก็จะใส่ตรงๆนะครับ แต่ถ้าลูกล้อเนี่ยมันจะต้องมีการตะแคงตะแคงแบบนี้นะครับเพราะนั้นเราก็เลยต้องทำให้กล่องเนี่ยต่ำกว่าภายในเนี่ยมาสองเซนเพื่อให้เกิดการตะแคงเข้าไปได้อย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเราไปทำกล่องสูงเลยอย่างเงี้ย อ่า มันมันจะยัดไม่เข้านะครับ เพราะมันเข้าตรงๆไม่ได้ มันต้องตะแคงแบบนี้เข้าไป คราวนี้ ในการยึดราง ในการยึดรางที่อยู่กับตัวนี้นะครับ บางท่านก็จะใช้เหล็กฉากนะครับ หรือระดับน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะวางแล้วก็ยึดรางแต่มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่แบบว่า ทำงานออกมาแล้วมันจะได้พอดีเลยนะครับ เอาแบบเอาแบบสมมติว่าเราเรายังไม่ได้ใช้เทคนิคที่บอกนะครับ มันจะเกิดปัญหาแบบนี้ หน้าหน้าลิ้นชักตัวนี้นะครับ จะยุบเข้าไปเนี่ยไม่เท่ากัน อย่างนั้นเห็นชัดเลยว่าด้านบนนี่อ่าสมมติว่ายุบเข้าไปจากหน้าเนี่ยครึ่งเซนด้านนี้ก็ยุบเข้าไปแค่สามมิลลักษณะอย่างเงี้ยครับ มันจะเอียงเห็นไหมครับ มันเวลาที่เอาหน้าลิ้นชักประกบเข้าไปเนี่ย มันก็จะเกิดช่องโหว่ ช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าหน้าลิ้นชักมันมันเอียงนะครับ อ่าเราดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นชัดเลยว่าด้านเนี่ยก็คือเกือบเสมอไม้ริมนอก แต่ด้านเนี่ยยุบเข้าไปข้างในเลย เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าถ้าเป็นงานเนี่ยมันจะมีมันจะมีผลนะครับ ว่าที่เราปะหน้าลิ้นชักเนี่ย มันก็จะเกิด เกิดช่อง ถ้าเป็นหน้าลิ้นชักลงแบงยำตรงนี้มันจะเกิดช่อง บางท่านก็ต้องใช้วิธีอุดไปอะไรไปกันนะครับ แต่จริงๆแล้วอันนั้นก็คือมัน ที่ปลายเหตุนะครับ เราเดี๋ยวเราจะแก้ที่ต้นเหตุ แล้วก็ เทคนิคนี้นะครับ จะเป็นเทคนิคที่ง่ายด้วยนะครับอ่ะอันนี้เรามาเข้าสู่เทคนิคเลยครับ อ่ะอันนี้เราก็ แต่ว่าเราติดเข้าไปแล้วนะครับ มันมีปัญหาเอียงแบบเมื่อกี้เราถอดลิ้นชักออกก่อนครับ แล้วอ่าถอดออกไปเลยครับ แล้วเราถอดน็อตตัวสุดท้ายนะครับ ทั้งสองข้างเลยออกไปก่อน แต่เหลือตัวหน้าไว้นะครับ อ่า ตัวที่น็อตตัวรางที่ยึดเข้ากับตัวลิ้นชักนะครับด้านในสุดเราถอดออกไป เพราะนั้น อ่า ลองจับรางดู มันจะโยกขึ้นโยกลงได้ อ่า นะครับ คราวนี้เราใส่ลิ้นชักเข้าไป พอเราใส่ลิ้นชักเข้าไป สัก อ่าให้เข้าไปสุดเลย อ่าเราก็เอามือเนี่ยดันรางขึ้นมาแล้วก็ปรับเห็นไหมครับปรับให้มันเสมอหน้าเลยโดยที่เราจะฝืนนะครับเราจะยกยกมากนะครับถ้ายกมากมันจะกระดก อันนี้นะครับเราก็ปรับตรงนี้เลยให้เสมอเสร็จแล้วเอาดินสอเนี่ยไปขีดไว้ใต้รางถ้าได้ตำแหน่งแล้ว ขีดไว้ใต้รางนี้แล้วครับ อ่าถ้าได้ตำแหน่งแล้วขีดไว้ใต้รางเลยนะครับเพื่อที่เราจะมีเส้นดินสอเส้นแนวไว้ สองฝั่งเลยนะครับ อ่าคราวนี้ดึงลิ้นชักออกมา อ่าเราก็จะเห็นเส้นนะครับ อันนี้นะครับเส้นที่เราขีดไว้ใต้รางใต้รางเมื่อกี้แบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็ยิงตามเส้นดินสอเราเลย นะครับสองฝั่งเลยก็คือเส้นนี้ เราก็ยิงตามเส้นดินสอเลยครับ อ่ะอันนี้เราเอาลิ้นชักใส่เลย นะครับ มันก็จะเสมอกันเลยนะครับตัวลิ้นชักกับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเราดึงออกมา ตัวนี้นะครับ คือมันจะไม่ไม่ล้มไปเหมือนตอนแรกนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมาชนหน้าหน้าลิ้นชักก็เปรียบเทียบเหมือนตัวนี้เป็นหน้าลิ้นชักนะครับ อ่ามันก็จะออกมาชนได้ อ่า โอเคครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการตั้งรางในตัวในครับให้แบบด้านหน้าเนี่ยไม่มีการล้มนะครับมันก็จะเสมอตัวนี้พอเราปิดหน้าลิ้นชักไปมันก็จะไม่เกิดช่องว่างนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ